สวัสดีค่ะ <coughs> พบกับอุ๋มอิ๋มแอนด์แฮปปี้เวอร์ตื่นใหม่นะคะพี่น้องกำลังจะเฮ็ดกับข้าวเช้าค่ะ นี่ จีนูนพี่น้อง วันนี้เขาจะเฮ็ดอหย่างกินดีนะ จะขัวแมงจีนูนตำแจ่วค่ะ แล้วก็เก็บข่าอ่อนมาลวกนะคะ นี่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ พี่น้องทอดก็แซ่บขัวก็แซ่บค่ะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวน้องยิ้มขออนุญาตเด็ดปีกจีนูนก่อนนะคะ แล้วค่อยจะไปพาไปเก็บข่าอ่อนค่ะ กินข้าวเช้าแซ่บๆนำกันค่ะ โอเคค่ะ ค่ะพี่น้องเขาก็จะมาเก็บข่าอ่อนนะคะ ไปลวกกันเลยค่ะ ไปเก็บกันเลยค่ะ ปลาคาก็น้องยิ้มเองค่ะ จะไปกินกับ ลวกตำแมงจีนูนนะคะ โอเคค่ะ ไอ้นี่เราเองโอ้ย หมาเห่าหน้างามแหม นี่ค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเก็บอีกก่อนนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม <laughs> ค่ะวันนี้น้องยิ้มเก็บนะคะเราจะไปปอกกันละกะ จะไปลวกกินกับ ป่นแมงจีนูนค่ะ อยู่บ้านเฮา มีหยังกะ หากินไปค่ะพี่น้อง รับรองว่าบ่อดตายแน่นอน เจอกันในคลิปกินตำแมงจีนูนค่ะพี่น้องนี่ พี่น้องเช้านี่ ลวกข่าอ่อน ตำแมงจีนูนอันนี้ขัวแมงจีนูนเหลือ แซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้อง อุ้มอิ๋มจะกินเผื่อทุกคนเลยนะคะ เขาก็กล้องใหญ่เติบอยู่ค่ะ โอเคค่ะ บ้านเฮานะคะบืดกินอืดอยากอุดมสมบูรณ์พอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ นางยิ้มขอกินข้าวกับครอบครัวแบบจำละจำเลยจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ